สุขสบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เขาเบิ่งเขาชมสบายดีแม่เขียว
สบายดีพี่น้องทุกคนอยู่ดีไม่แห้งเป็นใหญ่เกี่ยวมาโมบุญ
ขึ้นโม่แล้ว
ย่างสิขึ้นโม่นั่นแหละ
ย่างเนาะ
ลำเรื่องมาเหาะแต่เมื่อไร
มาแต่เช้าผู้ใด
เออ
ตั้งแต่เฮาเฮามาเฮาสิไปงานดองเสียงอันเขาเจ้ากำลังกลางกิกักกิกักอยู่
มาแต่เด็กแม่นมาแต่คืนนี่บ่
ต้องถามน้องแพงบ่แพงลำเรื่องมาฮอดจักโมง ตื่นมาแล้วเห็นแหละ
ก็จะมาแต่คืนนี่
ยันมาขึ้น
ก็จะว่าบ่ายโมงหนึ่งมาจะมาฮอด้
โอ มาแต่ตอนกลางคืน
มาแต่คืนนี่
ฟังเบิ่งเขาเจ้าว่าม่วนขนาดนี้ฟังเบิ่ง เฮาบ่ทันเคยเบิ่งเด้ขนาดนี้
เฮาก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ
บ่เคยเห็นแม่นบ่
แม่น
ถ้ารุ่นนำกันพี่น้องคณะใหม่
ขนาดใหม่เนาะ
น้องใหม่สุริยานะ
พากันมาฮอดเถิงบ่ได้ลูกขอถามแหน่ลูก มาฮอดแต่เช้าบ่บ่ลูก มาแต่คืนนี่บ่ลูก อันน่ะ
สามโมงเช้า <laughs>
นอนมาแล้วก็มานอนมาน้ำตดบ่ลูก
น้องใหม่สุริยานี่
บ้านอยู่นะบ้านได้ลูก
นี่คณะลำเลืองเนาะสิมา
อยู่เมืองได้ลูก
ลำให้ฟังมื้อแลง
เมืองชนะสมบูรณ์ต่อเขตบ่ลูก
ลำเลือง
มันอยากต่อกับเขมรกับไทยบ่ลูก
กำลังกลางกลางเวทีอยู่
ข้าปากเซ่มาทาง
ป้าเมาลงมาโมบุญมากับสาวแพง ในเขียวคนก็หลายหลายในบุญในงาน
น่ะมีแต่ผู้สาวงามๆเฮ้ยลูกเต้าเฮ้ย
ฮะ
เป็นอันแดนเซอร์บ่ลูกคือเป็นหมอลำ น่ะมีแต่ผู้สาวงามๆ
อ่ะ
<laughs> ทั้งหมอลำพ่นทั้งแดนเซอร์บ่ลูก
มีจักคนขณะนี่
จะคนลูกมาน้ำกันน่ะแม่ถามเนี่ยบาทนี่
มีจักคนขณะเจ้า
ไปถ่าย ยูทูบ
สบายดีทั้งบางนอกบางนาภายในประเทศและก็ต่างประเทศมันนี่ก็มางานบุญพระเจ้า งานบุญบ้านนาโมงพี่น้องเอ้ยงานแจกพระเจ้า แล้วก็มีหมอลำเรื่องน้องใหม่
เสียมือแรง
เสีย
<laughs>
ก็เลยอันฮักกับเขามานี่พี่น้องเอ้ย
บ่ได้มาบ่
ฮะ
เว้าอันบ่พูด อืม
ก็เลยฮักกับมา
เห็นอยู่เห็นเจ้าอยู่งานดองอยู่
อ่าอ่าอ่าไปงานดองพระเจ้า
ยังยังบ่เคยเห็น ก็เปลี่ยนคิวกันตี ฮะ
หาเอ้ยน้องเอ้ยน้องกันที่ที่นี่ไปเบิ่งดูค่ะที่บ่หน้าตาคือกันนะ
ฮะ
เช้าขึ้นใหม่นี่ยังหนาขึ้นซิว
อ๋อจะแม่นว่าแม่เขียวมาหา หาหาสัมภาษณ์
หา
หาพี่น้องว่าซั่นเป็นลำเรื่องบ่
หาพี่น้องอืม
บ่นั่งมีหมอลำแม่นหมอลำเบิดคุคนบ่
บ่ได้เป็นนางเอกไง
อืม
บ่ทันมา
นางเอกท่านมาบ่ลูกบ่อืม
ฮะ
บ่รู้มีแต่คนใหญ่สูงๆลูกละอัดอยู่
อิหยังลูก
บ่ได้เป็นคนขี้ร้ายเลยปานใดเนาะ
เออ หาน่ะน้องสาวหลานน่ะยังเกิดซิวแล้วห้องสาวกันไหมเอ้ยอืม ว่านามาพี่นั่ง
<laughs> อ่าหาพี่น้องว่าซั่น
อืม หาพี่น้องลำเรื่องพี่น้องเอ้ยมาแรงนี่
นี่นะ หาพี่น้องเป็นลำเรื่องเบิด
อืมห้าคน อืม อืมหน้าหน้าตาก็เบิ่งกว่าสมัยกันคือกัน จะว่าหน้าตาคือคือกัน
<laughs> แม่เขียวก็หาสังเกตข้างนอกหน้าตาคือกันเอานอนหิวนอนเมื่อคืนก็ล่ำบ่
นอนลูกนอน
โอ้หิวนอนสิรับอยู่บ่เด้ ใช่ลูก
อ๋ออย่าคือกันแท้เฮาละถามมาหน้าตาเดียวกัน
ป้าเมาคอในเงินว่าซานสิไปซื้อหยังบัดน่ะ สิไปซื้อหยัง
เออเมืองสว่างสมบูรณ์นี่ภาคนี่แต่ว่าลูก
มัน มันฮ้อนแล้วถอดแน่เสื้อนี่
ภาค นครเพชรนี่เบิ่งภาคเมืองคงเมืองคงไปนี่เออบ่ได้ไกลลูกหรอก
มาแล้วค่ะ
เพนสบายดี
ไปน้ำฮอดเฮือน
ขาเจนเพน
ไปน้ำก็รอ ลุกลุกว่าซั่นมันเที่ยงแล้วว่ะ
ทำไมเธอทำอย่างนี้
ป้ามาว่าไปก่อนแล้วนะป้ามาว่าหิวแห้ง
ไปขึ้นโม่ ไปขึ้นโม่ไป
ไปไปไปโม่เฮ้ย
เอ้ยมุดแต่เช้า
ไปโม่บุญไป
เด้พอดีอันหลับศีลหลับพรเลย กองบุญรวมทั้งเบิดเก้ากอง มาโมงนะคะ ขึ้นมานะแม่นั่ง แม่ยาย
โอ้ใหญ่นะโอ้ใหญ่นะ
คุณนำกันเด้อสาธุให้อยู่ดีมีแห้ง อายุมั่นขวัญยืน โมทนาบุญนำห้าหมื่นกีบกับข้าวสารเนาะ ขอให้ฮอดได้ถึง ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วบ่สุขบ่สุขคน ญาติทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวร เพื่อนมิตรสหายทั้งหลาย อุทิศให้เบิดทุกๆตน
ที่อ้ายยังว่าชมมาหาจังว่าสิให้ชมมาหาอยู่
อุทิศให้เบิดทุกตนทุกคนที่ล่วงลับไปแล้วได้รับ บุญแล้วก็ขอให้เสวยสุขขอให้เจริญรุ่งเรือง ผู้ข้าเองเนาะทั้ง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เข้าเบิ่งทั้งช่อง YouTube ก็ โมทนาบุญนำกันขอให้บุญค้ำนำสู่ สุขกายสุขใจ ขอให้เจริญรุ่งเรือง ประกอบการงานสิ่งใดในสิ่งที่ถูกต้อง ก็ขอให้มีแต่ความเจริญ
กินเมียง
สุขภาพแข็งแรงไม่เคี้ยวขึ้นมาล่ะ
มาเด้อป้าเด้อหน้าตาเด้อ
ใส่นางแพงนะ
เด้อ นี่เนี่ยบาทข้ามนี่นะ คือสิเอาเงินมาปอนทงยาม โอ้ยสาอันนี้ก็หมุนหมดเลยเนาะ หนังติดติดคอยแบบสั่นมาเลยป้าเอ้ยนี่ ยับหยาที่พวงมาไล่เลยแหละ มันหลายปีเด้ ยายไปจับกอง ยายใส่ตรงยำเนาะ มันลายอยู่นะ ยายยายเก่ากอง บอกยายไปตรงมาเด้อ เห็นเห็นขอบใจหลายๆ
หมู่บุญแล้วแล้วก็เบิ่งภาพรวมนำเนาะ ภาพรวมในงาน ก็สำงานบุญบ้านผู้ใดเนาะเพราะว่าแพเจ้าภาพเพิ่นจัดงานใหญ่ กองบุญรวมทั้งหมดมีเก้ากอง แล้วก็มาจัด อยู่วัดเนาะ สาธุอนุโมทนาบุญนำเด้อ สาธุนำเจ้าภาพเพิ่นเนาะ เขียวป่อนบาท ป่อนทุ่งยามแต่ละกองบุญ
ยายเงินใส่
หลังจากที่พากันโมแล้วแล้วก็ลงมา ลงมาลงอาหาร สาวจอยไปหยิบเอาเอง
จอย เขาจัดบริหาร
นางสวยนางเลิศ คือมาสองใบจาน คนสี่คนนะคะ
คนสี่จะมาสองพักกินเด้ อันนี้ไม่กินคือซีเมนทีบก็กิน
บ่าวแพง ใส่สีแดงเลยนะบ่าวแพง อาหารมีแกงมีลาบนะคะ แล้วก็มีข้าวปุ้น
ตรงนี้ เสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วกินได้
คลิปนี้พาเบิงพาชมธนิกรเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เฮ้ย วางลง
เพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆไป ขออวยชัยพร เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน จงมีสุขภาพแข็งแรงมั่งมีสีสุข ร่ำรวยเงินคำ สุขกายสุขใจสบายดีจ้า
เอามาพี่
พอกันคลิปหน้า
โตกับป้าเมาเองกับหมอถีบ